สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับครูฝันอีกครั้งหนึ่งนะคะกับรายวิชาภาษาไทยระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ค่ะ วันนี้ครูฝันจะพาเด็กๆนะคะ ไปทำความรู้จักในเรื่องของคำควบกล้ำไม่แท้กันค่ะ
วิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 คำควบกล้ำไม่แท้
ก่อนอื่นเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปทบทวนเกี่ยวกับความหมายของคำควบกล้ำกันก่อนค่ะ
คำควบกล้ำ หมายถึง คำที่มีพยัญชนะต้นสองตัวเรียงกัน ผสมสระและตัวสะกดเดียวกัน เมื่ออ่านออกเสียงจะอ่านออกเสียงควบกันทั้งสองตัว คำควบกล้ำแบ่งออกเป็นสองประเภท คือ ควบกล้ำแท้ และ ควบกล้ำไม่แท้
เราทบทวนความหมายของคำควบกล้ำกันแล้วนะคะ ถัดมาเราจะไปรู้จักกับความหมายของคำควบกล้ำไม่แท้กันค่ะ
ควบกล้ำไม่แท้ หมายถึง พยัญชนะรอควบกับพยัญชนะตัวหน้า ผสมสระเดียวกัน เมื่ออ่านออกเสียงจะอ่านเพียงพยัญชนะตัวหน้า หรือพยัญชนะตัวหน้าทอรอ อ่านออกเสียงซอ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างคำของคำควบกล้ำไม่แท้กันนะคะ คำที่ออกเสียงเพียงพยัญชนะตัวหน้า พยัญชนะตัวหน้าจอรอ เช่นคำว่า จริง พยัญชนะตัวหน้า ซอรอ เช่นคำว่า ไซ พยัญชนะตัวหน้า สอรอ เช่นคำว่า สร้าง เสริม สร้อย พยัญชนะตัวหน้า สอรอ เช่นคำว่า เศร้า เศรษฐี ต่อไปเป็นตัวอย่างคำควบกล้ำไม่แท้ ที่ขึ้นต้นด้วยทอรอ เวลาอ่านออกเสียง จะอ่านออกเสียงเป็นเสียงซอนะคะ พยัญชนะตัวหน้าทอรอ เช่นคำว่า ทราบ ทรุดโทรม ซับ เดี๋ยวเรามาสรุปกันอีกรอบนะคะ คำควบไม่แท้ พยัญชนะ จอจาน ซอโซ่ สอศาลา สอเสือ ควบกับตัวรอเรือ อ่านออกเสียงเพียงพยัญชนะตัวหน้าเท่านั้นนะคะ อย่างเช่นคำว่า จริง อ่านว่า จริง สร้าง อ่านว่า สร้าง เป็นต้นค่ะ และคำควบไม่แท้ พยัญชนะควบทอทหาร กับรอเรือ เวลาอ่านออกเสียง จะอ่านออกเสียงเป็นเสียงซอโซ่นะคะ เช่นคำว่า ทราบ อ่านว่า ทราบ ซับ อ่านว่า ซับ เป็นต้นค่ะ
เด็กๆก็รู้จักทั้งความหมายของคำควบกล้ำและความหมายของคำควบกล้ำไม่แท้แล้วนะคะ ซึ่งคำควบกล้ำไม่แท้เนี่ยจะแตกต่างจากคำควบกล้ำแท้นะคะ เพราะคำควบกล้ำไม่แท้ เราจะอ่านออกเสียงเพียงพยัญชนะตัวหน้า หรืออ่านออกเสียงเพียงเสียงซอโซ่เท่านั้นค่ะ ถัดไปนะคะ วันนี้ครูฝันเตรียมเกมไว้ให้เด็กๆได้ลองเล่นกันด้วย กติกาของเรานะคะ ครูฝันเนี่ยจะมีคำอ่านให้เด็กๆ โดยที่เด็กๆนะคะจะต้องเลือกคำที่ถูกต้องจากคำอ่านที่ครูฝันเตรียมไว้ให้ เด็กๆพร้อมหรือยังเอ่ย ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปตอบคำถามที่ครูฝันเตรียมไว้ให้ได้เลยค่ะ
ต่อไปเรามาช่วยกันหาคำจากคำอ่านที่ถูกต้องกันนะคะ คำไหนอ่านอย่างไร ข้อที่ 1 อ่านว่า สวดทรง ครูฝันมีตัวเลือกให้เด็กๆ2ตัวเลือกนะคะ ระหว่าง สวดทรง กับ สวดทรง เด็กๆคิดว่าตัวเลือกที่ 1 หรือตัวเลือกที่ 2 เป็นคำตอบที่ถูกต้องคะ เก่งมากค่ะ คำตอบที่ถูกต้องของคำว่าทรวดทรง คือตัวเลือกที่1นั่นเอง ข้อที่2ครูฝันให้คำอ่านว่า ทรัพย์สิน ระหว่างตัวเลือกที่1ทรัพย์สิน หรือตัวเลือกที่2ทรัพย์สิน เด็กๆว่าตัวเลือกไหนคือคำตอบที่ถูกต้องคะ ใช่แล้วค่ะ คำตอบที่ถูกต้องของคำว่าทรัพย์สิน ก็คือตัวเลือกที่2นั่นเองค่ะ เราไปต่อที่ข้อที่3กันเลยนะคะ ข้อที่3ครูฝันให้คำอ่านว่า ศีรษะ ระหว่างตัวเลือกที่1ศีรษะ หรือตัวเลือกที่2ศีรษะ เด็กๆคิดว่าข้อไหนคือคำตอบที่ถูกต้องเอ่ยใช่แล้วค่ะ คำตอบที่ถูกต้องของคำว่าศีรษะ ก็คือตัวเลือกที่1นะคะ เราไปต่อที่ข้อที่4กันเลยค่ะ ข้อที่4อ่านว่าเสริมสร้าง ระหว่างตัวเลือกที่1เสริมสร้าง หรือตัวเลือกที่2เสริมสร้าง ตัวเลือกไหนเป็นคำตอบที่ถูกต้องคะว้าว เก่งมากๆเลย ตัวเลือกที่ถูกต้องก็คือ ตัวเลือกที่1เสริมสร้างนั่นเองค่ะ เรามาถึงที่ข้อสุดท้ายกันแล้วนะคะ ข้อสุดท้าย ครูฝันให้คำอ่านว่า ทรุดโทรม ระหว่างตัวเลือกที่1ทรุดโทรม หรือตัวเลือกที่2ทรุดโทรมตัวเลือกไหนเป็นคำตอบที่ถูกต้องของข้อนี้คะ เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ คำตอบที่ถูกต้องคือตัวเลือกที่2ทรุดโทรมนั่นเองค่ะ
จากคำอ่านทั้ง 5 ข้อเมื่อกี้นี้นะคะ ไหนใครตอบถูกทั้ง 5 ข้อเลยบ้างนะ เก่งมากเลยค่ะ เดี๋ยวถัดไปนะคะ ครูฝันเตรียมคำถามให้เด็กๆได้ลองตอบ เพื่อทบทวนความรู้เกี่ยวกับคำควบกล้ำไม่แท้ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเด็กๆไปตอบคำถามพร้อมๆกับครูฝันเลยค่ะ
ข้อนี้คือคำไหน ต่อไปเดี๋ยวครูฝันมีคำถาม แล้วก็มีตัวเลือกให้เด็กๆลองตอบ ให้ถูกต้องตามคำถามที่ครูฝันเตรียมไว้ให้นะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราไปตอบคำถามได้เลย คำถามข้อแรกนะคะ คำควบกล้ำไม่แท้ จอรอ ครูฝันมีตัวเลือกให้เด็กๆทั้งหมด 1 2 3 และ 4 ตัวเลือกค่ะ เด็กๆจะต้องช่วยครูฝันตามหาคำควบกล้ำไม่แท้ที่เป็นตัวจอรอ เราลองดูที่คำแรกนะคะ คำแรก สร้อย คำที่สอง จริง คำที่สาม ทราบ และคำที่สี่ เศร้า เด็กๆคิดว่าข้อไหนคือคำตอบที่ถูกต้องของคำควบกล้ำไม่แท้จอรอคะ ถูกต้องค่ะ คำที่ถูกต้องของคำควบกล้ำไม่แท้จอรอก็คือ ข้อที่สอง คำว่า จริงนะคะ ถัดมาข้อที่สองนะคะ ข้อที่สองเนี่ย ครูฝันมีความหมาย ชื่อผลไม้ชนิดหนึ่ง กิ่งมีหนาม มีลักษณะกลมรี ครูฝันมีตัวเลือกให้เด็กๆทั้งหมด 2 ตัวเลือกด้วยกันค่ะ ตัวเลือกที่ 1 คือซับ และตัวเลือกที่ 2 คือพุทรา เด็กๆว่าตัวเลือกไหน คือชื่อผลไม้ชนิดหนึ่ง กิ่งมีหนาม มีลักษณะกลมรีคะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ คำตอบที่ถูกต้องของข้อที่ 2 ก็คือ ตัวเลือกที่ 2 คำว่าพุทรานั่นเองค่ะ ถัดไปเป็นข้อที่ 3 นะคะ ครูฝันมีรูปภาพมาให้ เด็กๆว่ารูปภาพนี้ น่าจะเป็นคำว่าอะไรคะ ระหว่างตัวเลือกที่ 1 คำว่าสร้อย หรือตัวเลือกที่ 2 คำว่า สระน้ำ ครูฝันให้เวลาเด็กๆคิดคำตอบนะคะ เก่งมากค่ะ คำตอบที่ถูกต้องคือตัวเลือกที่2สระน้ำนั่นเองค่ะ ถัดมาเป็นข้อที่4นะคะ ข้อที่4ครูฝันถามว่าคำควบกล้ำไม่แท้สอรอ ครูฝันมีตัวเลือกให้เด็กๆนะคะ ทั้งหมด 1 2 3 และ 4 ตัวเลือกด้วยกัน ตัวเลือกแรกนะคะ อ่านว่าศรัทธา ตัวเลือกที่2อ่านว่าเสริม ตัวเลือกที่3อ่านว่าเศรษฐี และตัวเลือกที่4อ่านว่าทราบค่ะ เด็กๆคิดว่าข้อไหนคือคำตอบที่ถูกต้องของคำควบกล้ำไม่แท้สอรอบ้างคะใช่แล้วค่ะ คำตอบที่ถูกต้อง มีทั้งหมด 2 ข้อด้วยกัน ข้อแรกก็คือคำว่าศรัทธา และข้อ 2 คือคำว่าเศรษฐีนั่นเองค่ะ มาถึงที่ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อสุดท้ายครูฝันมีรูปภาพให้เด็กๆดูด้วยค่ะข้อนี้เนี่ยครูฝันอยากรู้ว่าจากรูปภาพเนี่ยเป็นรูปภาพที่ทำมาจากอะไรคะ ระหว่างข้อที่1ทราย หรือข้อที่2ต้นไทรค่ะ เดี๋ยวครูฝันให้เวลาเด็กๆคิดสักครู่นะคะถูกต้องค่ะ สำหรับคำตอบข้อนี้ก็คือ ข้อที่1ทรายนั่นเอง
สำหรับเรื่องคำควบกล้ำไม่แท้ในวันนี้นะคะ ครูฝันมีข้อควรจำง่ายๆให้เด็กๆด้วยค่ะ โดยคำควบกล้ำไม่แท้นะคะ ถ้าเป็นพยัญชนะต้นตัวจอจานรอเรือสอสลารอเรือสอเสือรอเรือ หรือซอโซ่รอเรือ เราจะอ่านออกเสียงเพียงพยัญชนะตัวหน้าเท่านั้น แต่ถ้าเด็กๆเจอคำที่ขึ้นต้นด้วยโททหารรอเรือ เราจะอ่านออกเสียงคำเหล่านั้นเป็นเสียงซอโซ่นะคะ เมื่อเด็กๆดูคลิปวิดีโอนี้จบแล้วนะคะ หากเด็กๆมีข้อสงสัย หรือว่าไม่เข้าใจตรงไหนนะคะ เด็กๆสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้จากใบความรู้ที่ครูฝันแนบไปให้ได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย